แปลกอีหมาแม่ดำน่ะมันกลับตั้งท้อง แต่ผมเองก็บอกรู้สาเหตุว่ามันไปตั้งท้องตั้งครรภ์จากไผ่มาได้ไปตั้งท้องกับตั้งครรภ์กับไผ่ผมถามมันหลายเตื้อแล้วมันก็ไม่ยอมตอบ เขาถามแต่ละครั้งมันก็ร้องห่มร้องไห้บอกว่ามันก็บอกรู้สาเหตุณบัดนี้ผมเองอะรู้สึกว่า ประชาราษฎรหรือชาวบ้านน่ะ ต่างคนต่างโจทย์ขานหาว่าผมเอาหมาเป็นเมียเนี่ยความอับอายมันเริ่มมาถึงผมละลำลาไปที่ไหนไปเดียวแทบจะเอาปี๊บคลุมหัวเดินวันนี้ผมเองปุริโส ถ้าหากแม้ว่าขืนอยู่อย่างนี้ผมจะเข้าเจ้าบ้านเป็นได้เจ้าบ้านเป็นจะติชินนิทาพอแล้วไอตัวคือตัวจ้าหาว่าผมเป็นคนน่ะที่เอาหมาเพราะฉะนั้นวันนี้ผมกับอีดำต้องมีเรื่องคุยกันหน่อยแต่บอกว่าวันนี้มันไปที่ไหนเอาเถอะมันจะไปที่ไหนก็ตามผมว่าปุริโสจะออกไปบ้านเพื่อกับว่าเป็นตัวคือตัวจ้าวันนี้จะไปปรึกษาหารือจะไปถามมันกันเป็นความร้อนใจของโปลิโซ เอ่ยของโปลิโซ ไม่โยชา ไปหามา ดังใจมาไปหามาก่อนดีกว่า ขอจูงมือส่งแก่ท่านผู้ชมมาพบและสัมผัสกับ
ถ้ากล่าวถึง
นางเอกก็ได้นางร้าย
มา แม่ดำมีกรรมหนัก ตัวเรานี้ เกิดมา เออ เออ ตั้งท้องขึ้นมา ไม่รู้ว่าใคร ให้เกิดมาชะตากรรม มันเป็นกรรมเวร ของเรา เออ เออ มาแม่ดำ ชีวิตของมาแม่ดำ เกิดมาก็ได้อยู่กับปอปุริโส พ่อปริโสนั่นนะเปิ้นก็เอามาเลี้ยงดู แต่จู่ๆอยู่มาวันหนึ่ง ตัวของหมาแม่ดำนั่นนะก็ไปกินน้ำที่โมงอะหยังก็บ่ฮู้ พอกินไปแล้ว รู้สึกว่าท้องของหมาแม่ดำเนี่ยก็ใหญ่ขึ้นมาตึงวันตึงวัน มาฮู้ว่ามันเป็นอะหยังและตอนเนี้ยมันก็ดิ้นตัว กลัวว่าลูกนั่นน่ะจะอยู่ในท้องของ ตัวดำแล้ว หมาแม่ดำคนเนี้ย เอ็นดูป่อปริโส พอเจ้าบ้านเจ้าจองนั่นนะเปิ้นก็หาว่าป่อปริโสนั่นนะ เอาหมาแม่ดำตัวนี้เป็นเมีย ทั้งๆที่มันบาใจ หมาแม่ดำก็บอกฮู้จะบอกมันว่าอย่างใด จะบอกไผที่ไหน ก็บอกฮู้ ว่าตัวของหมาแม่ดำตัวเนี้ย ต้องขึ้นมาได้อย่างใดก็บอกฮู้ แล้วเราจะอยู่กันอย่างใด ป่อเปิ้นนั่นนะก็บักเข้าปอใจ ป่อปริโสบอกว่า ตัวของหมาแม่ดำคนเนี้ย ทำให้เปิ้นอับอายขายหน้า หมาแม่ดำตัวนี้จะเนี่ยอย่างใด แล้วพ่อเปิ้นนั่นนะคงจะมาเลี้ยงหมาแม่ดำตัวนี้ ลูกที่เกิดมาอยู่ในท้อง แม่แม่ดำก็บอกว่าจะเอาลูกไปวันใดอยู่อย่างใด มันเป็นเวรเป็นกรรมอย่างของแม่แม่ดำก็บอกว่า เจ้าบ้านเจ้าจองเปิ้นเอิ้นว่าอยู่ตลอดเวลา ว่าแม่แม่ดำตัวเนี้ยเป็นเมียของป้อปริโส ป้อปริโสนั่นน่ะเอาแม่แม่ดำเป็นเมีย แล้วแม่แม่ดำตัวเนี้ย จะไปอธิบายอย่างที่ไหนได้ พ่อ ไอ้ดำตัวนี้ ขอโทษป้าด้วย แต่พ่อนั่นน่ะต้องอับอายขายหน้า แต่สักวันหนึ่ง พ่อเป็นคง คงจะบัดทนกับกำโอกำจ๋า
อีดำ
เสียงพ่อ
อีดำมึงอยู่ก็
พ่อบริโส ดำอยู่ในนี่เจ้า
โอ้กูอุตส่าห์ตัวไปซ่อหาแล้วมึงหลบมาอยู่นี่มาได้กะไม่ได้มึงอะอยู่ข้างคนเดียวกันก่อนกูเข้าไปได้ก่อน
ได้เจ้า พ่อ
อีดำ
พ่อบริโส
กูตื่นขึ้นมากูอุตส่าห์ตัวไปซ่อหามึงถ้าไม่ได้กูถามมึงอะ มึงเนี่ยเวียงเนี่ยการเสร็จล่ะ
ดำทำได้ทุกอย่างแล้วเจ้าพ่อบริโส
แล้วเป็นเองมึงมานั่งร้องห่มร้องไห้เป็นน้ำหูน้ำตานี่มันหมายความว่าอย่างไรกัน
ดำนั่นเนอะ โทษหันเจ้าบ้านเจ้าจองเป็นมาปอมาได้ แต่มาแม่ดำตัวนี้ก็บอกฮู้จะยังอย่างใดอธิบายอย่างใด
นี่ดำ มึงเอ้ยแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน มึงหูก็ทุกวันนี้กูโปรดิโซ